เป็นประเพณีที่เกิดขึ้นทุกปีนะคะ ที่คนทั่วโลกก็คงจะจับตามองการประชุมในระดับโลก การประชุมสภาเศรษฐกิจโลกหรือ World Economic Forum ที่ผ่านมา 2 ปีก็ต้องมาจัดกันออนไลน์นะคะ ปีนี้เป็นครั้งแรกค่ะ หลังจากที่โควิด-19 ก็เริ่มจะซาลงที่ได้เห็นบรรดาผู้นำในวงการต่างๆ ไปพบกันที่เมืองดาวอสของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อเข้าสู่ที่ประชุมของสภาเศรษฐกิจโลกและปีนี้เรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนกลายเป็นประเด็นหลักในการหารือนะคะ ช่วงนี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะ กลายเป็นว่าที่เคยคุยกันเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของการเมืองปีนี้ มันเน้นเรื่องความมั่นคงแทนนะคะสำหรับ World Economic Forum เนี่ยค่ะ
เป็นที่จับตามองมากนะครับคุณณัฐาก่อนหน้านี้ที่เรามักจะพูดกันเสมอว่าสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนมันไม่ได้เป็นแค่ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศแต่ว่ามันกระทบไปทั่วโลกในเวทีนี้มีการตีภาพออกมาให้เห็นนะครับเดี๋ยวชวนคุณณัฐามาดูกันพร้อมๆกันด้วยครับคุณผู้ชมครับสงครามรัสเซียยูเครนถือเป็นประเด็นสำคัญในการประชุมสภาเศรษฐกิจโลกหรือ World Economic Forum ประจำปีนี้นะครับหลังจากความขัดแย้งยืดเยื้อเข้าสู่เดือนที่ 4 ทำให้เกิดวิกฤตด้านความมั่นคงทางอาหารจนส่งผลกระทบต่อหลายประเทศทั่วโลกวาระสำคัญที่สุดของการประชุมปีนี้คือการปรากฏตัวของประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนผ่านระบบทางไกลครับ ผู้นำยูเครนได้ร้องขอให้ประชาคมโลกยกระดับการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจรัสเซียให้รุนแรงที่สุดเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับประเทศอื่นๆ
У світі. Ось якими мають бути санкції. Максимальними. Щоб Росія і кожен інший потенційний агресор, який хоче піти жорстокою війною проти сусіда, чітко знали, до чого це одразу призводить.
ผู้นำยูเครนเสนอให้ยุติการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียคว่ำบาตรธนาคารทั้งหมดรวมทั้งระงับการทำการค้ากับรัสเซียเพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงที่นำมาใช้สนับสนุนการทำสงครามนะครับนอกจากนี้ยังขอให้นานาชาติส่งมอบอาวุธและสนับสนุนงบประมาณช่วยเหลืออย่างน้อย 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนให้ยูเครนด้วยขณะที่การเจรจายุติสงครามจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อได้หารือกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียเพียงคนเดียวเท่านั้นเพราะว่าปูตินอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจในการเปิดปฏิบัติการทำสงครามกับยูเครนอย่างเต็มรูปแบบตลอด 3 เดือนที่ผ่านมาครับ ปฏิกิริยาอีกคนหนึ่งก็คือเยนส์ สโตเทนเบิร์กเลขาธิการองค์การนาโตออกมาเรียกร้องให้นานาชาติคำนึงถึงเสรีภาพมากกว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะครับพร้อมทั้งระบุว่าการสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโตของฟินแลนด์และสวีเดนชี้ให้เห็นว่าความมั่นคงของยุโรปจะไม่ถูกบงการจากการใช้ความรุนแรงและการข่มขู่คุกคามครับ นี่เป็นประเด็นที่เราได้เห็นแรงกดดันจากชาติตะวันตกตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานะครับนั่นทำให้รัสเซียก็ตั้งเป้าหันมาพัฒนาความสัมพันธ์ทางการค้ากับจีนมากขึ้นด้วยเมื่อวานนี้รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเปิดเผยว่าชาติตะวันตกมีแนวคิดเกลียดกลัวรัสเซียมากขึ้นตั้งแต่รัสเซียเปิดปฏิบัติการพิเศษทางทหารในยูเครนรัสเซียจึงต้องหาสินค้าทดแทนการนำเข้าจากชาติตะวันตกแล้วก็ไปพึ่งพาประเทศที่เชื่อถือได้เพื่อไม่ให้เป็นหนี้บุญคุณชาติตะวันตกด้วยครับนอกจากนี้ยังช่วยรับประกันว่าการนำเข้าในภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงและเศรษฐกิจของประเทศจะไม่หยุดชะงักลงไปและเป้าหมายใหม่ของรัสเซียในเวลานี้ก็คือการพัฒนาความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจกับจีนที่มีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยแต่ก็ยังไม่ปิดประตูซะทีเดียวนะครับบอกว่าถ้าชาติตะวันตกต้องการเสนออะไรบางอย่างเพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์รัสเซียก็จะพิจารณาอย่างจริงจังว่าจะต้องการหรือไม่ครับ คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าการทำสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนกลายเป็นวาระหลักของการประชุมหลายวงทั่วโลกตลอดทั้งสัปดาห์นี้หลังจากที่ไบเดนก็หยิบเรื่องนี้ไปพูดคุยกับผู้นำชาติในเอเชียด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งประเด็นนี้ก็คงจะส่งผลกระทบในหลายๆเรื่องนะคะทั้งเรื่องของความมั่นคงพลังงานรวมถึงปัญหาโลกร้อนด้วยนะคะ
ส่งผลกระทบในหลายมิตินะครับผู้แทนจากสหรัฐก็บอกว่ากังวลว่าการไปหาแหล่งพลังงานทดแทนของชาติในยุโรปเนี่ยอาจจะยิ่งสร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นด้วยนี่เป็นข้อห่วงกังวลจากจอห์นแครีผู้แทนพิเศษสหรัฐด้านสภาพอากาศนะครับย้ำความสำคัญในการร่วมมือแก้ปัญหาโลกร้อนอย่างจริงจังครับ
No one should believe that the crisis of Ukraine is an excuse to suddenly build out the old kind of infrastructure that we had. We have to be more creative than that. We have to be much smarter than that, given the stakes.
เรื่องของสงครามในยูเครนมันเกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหาโลกร้อนอย่างไรอธิบายแบบนี้ครับว่าการพึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียค่อนข้างมากเนี่ยกลายเป็นช่องโหว่ที่รัสเซียใช้ตอบโต้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปด้วยหลายประเทศก็ต้องเร่งหาช่องทางลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียทำให้หลายประเทศอาจจำเป็นต้องกลับไปใช้พลังงานจากถ่านหินเพิ่มมากขึ้นนะครับ สังเกตจากปริมาณการนำเข้าถ่านหินของสหภาพยุโรปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นถึง40%เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วการเปลี่ยนไปใช้พลังงานทดแทนอย่างอื่นเนี่ยก็ต้องใช้เวลาในการลงทุนในขณะที่โรงไฟฟ้าถ่านหินถือเป็นแหล่งพลังงานเดิมที่เคยใช้กันมาอยู่แล้ว อันนี้เป็นประเด็นสำคัญมากทีเดียวอีกประเด็นหนึ่งครับก็คือผู้แทนพิเศษด้าน สภาพอากาศของจีนก็เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้แล้วก็เตือนว่าโลกกำลังเผชิญความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมครั้งใหญ่ มีความคิดเห็นจาก Global Times สื่อกระบอกเสียงของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับระบุว่าทางการจีนเนี่ยยึดมั่นในการแก้ปัญหาโลกร้อนมาโดยตลอดแต่สหรัฐเนี่ยแหละครับดำเนินนโยบายไม่ต่อเนื่องแล้วก็มักจะนำปัญหาสิ่งแวดล้อมมาเป็นประเด็นทางการเมืองด้วยนะครับ การแก้ปัญหาโลกร้อนให้เป็นไปตามเป้าหมายกลายเป็นโจทย์ท้าทายของทุกประเทศทั่วโลกหลังจากเกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนขึ้นนะครับนี่เป็นโจทย์สำคัญมากนะครับคุณณัฐาว่าต่อไปเนี่ยโลกจะแก้ปัญหาเรื่องของโลกร้อนได้อย่างไรในขณะที่สงครามก็ยังมีท่าทีว่าจะยืดเยื้อเป็นเวลานานแบบนี้ด้วยครับ
แต่ก็เหมือนกับได้เห็นความพยายามนะคะ สื่อของจีนเองก็พยายามจะบอกว่าอย่างน้อยอาจจะเป็นเรื่องที่พอจะพูดคุยกันได้โดยเฉพาะระหว่างสหรัฐและจีน
ถือเป็นสัญญาณที่ดีเหมือนกันนะครับอย่างน้อยๆในมิติด้านเรื่องของสภาพอากาศยังได้เห็นความพยายามในการร่วมมือกันในขณะที่ด้านความมั่นคงด้านเศรษฐกิจนี่แข่งขันกันอย่างขับเคี่ยวมากทีเดียวระหว่างสองชาติมหาอำนาจครับ
ค่ะขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ